สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะพินก็จะพาทุกคนเดินทางพร้อมกันกับพินเลยนะคะที่ประเทศ BVI นะคะซึ่งเป็นชื่อย่อของประเทศ British Virgin Island นะคะหรือหมู่เกาะ British Virgin หรือเรียกว่าหมู่เกาะ Virgin ของอังกฤษนั่นเองค่ะเขาก็จะมี Virgin อังกฤษ Virgin US อะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งที่นี่นะคะก็คือเป็นดินแดนพ้นทะเลของสหราชอาณาจักรค่ะประกอบด้วยเกาะน้อยใหญ่นะคะกว่า 50 เกาะมีที่ตั้งอยู่ในทะเลแคริบเบียนนะคะทางตะวันออกของประเทศจาเมกาของพี่บ๊อบมาเล่ของเรานั่นเองนะคะซึ่งนะคะเนี่ยค่ะระยะทางก็ถ้าจากไทยมาที่นี่นะคะโอ้เรียกว่าครึ่งโลกกันเลยทีเดียวนะคะแต่พินบินจากลอนดอนนะคะแล้วก็จะมาลงเครื่องที่แอนติกานะคะเหมือนในนี้เขาก็บอกว่า9ชั่วโมงถึงนะคะแต่เอาจริงๆนะรวมต่อเครื่องรวมนู่นนี่นั่นนะคะแล้วก็บินต่อเครื่องจากแอนติกาไปที่โทโทล่าซึ่งเป็นเกาะเมืองหลวงเกาะใหญ่นะคะของ BVI ก็รวมแล้วเดินทางอยู่ 25 ชั่วโมงค่ะทุกคนนะซึ่งการบริการอะไรที่นี่เขาค่อนข้างจะช้านิดนึงนะคะ ซึ่งพิงก็จะแชร์แบบบ้านๆนะเนาะ ก็ที่นี่นะคะคนพื้นเมืองเขาก็จะเป็นคนผิวสีดำนะคะแล้วก็เขาจะใช้เงินดอลลาร์สหรัฐนะคะแล้วก็ มีประมุของค์เดียวกันกับอังกฤษก็คือพระราชินีนาถอลิซาเบธที่2นะคะแล้วเขาก็จะมีอากาศ ที่เหมือนบ้านเรา ต้นไม้โตได้ดอกไม้พืชผักโตได้แต่ไม่มีขายที่ซูเปอร์มาร์เก็ตค่ะ เพราะว่าคนที่นี่เขาก็กินแตกต่างกันจากเรานะคะเขาก็เลยแบบไม่กินไม่เป็นในสิ่งที่เรากินนะก็เป็นที่เข้าใจได้ค่ะว่า
และแทบจะไม่มีคนไทยอาศัยอยู่ที่นี่เลยนะคะ หรือมีก็มีน้อยมากๆเลย
ตอนนี้เราก็มาถึงสนามบิน แอนติกาแล้วนะคะ แล้วก็รอต่อเครื่องอีก 3 ชั่วโมงที่สนามบินก่อนที่เราจะบินไป BVI นะคะ แดดที่นี่แบบร้อนเปรี้ยงๆเหมือนประเทศไทยเปียบเลยนะคะ คือแบบ บินมาจากอังกฤษอยู่อังกฤษหนาวมาก 3 องศา 5 องศามาถึงนี่คือ 30 แล้วเสื้อ ชุดกันหนาว คือ เปลี่ยนอุณหภูมิกันแบบฉับพลัน
ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงเวลารอต่อเครื่องนะคะแล้วก็กรอกข้อมูลเอกสารตรวจโควิดนู่นนี่นั่นเช็คเอกสารนะคะ 2.3 จุดนะคะกว่าจะผ่านด่านไปได้แต่ละด่านนะคะเล่นเอาซะแบบขาลากเลยนะคะเวลาจะสแกน ผ่านทีละจุดทีต้องถอดรองเท้าถอดถุงเท้าถอดทุกอย่างเลยนะคะประเทศนี้ซึ่งเป็นอะไรที่เลิศมากนะคะ นี่แล้วก็มีคนนะคะ
เพลียจัดเพราะว่าเราตื่นตั้งแต่ตี 4นะคะ แล้วเราก็ขึ้นเครื่องจากอังกฤษมาตั้งแต่6 โมงเช้านะคะ ก็เดินทางระยะเวลายาวนานนะคะ ด้วยเที่ยวบินและเครื่องบินที่ขนาดจำกัดแล้วก็เลือกไม่ได้ด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าคุณจะเดินทางมาจากประเทศอังกฤษเขาก็จะมีให้คุณแบบนี้นะคะ นี่นะคะ <laughs> กำลังใกล้เข้ามาแหละ ใกล้เข้ามาแล้วที่จะ ได้ขึ้นเครื่องนะคะ
เราจะไปเครื่องบินลำนี้นะคะ ไปโซเซล่าคือ เปลี่ยนมาเป็นไซส์เล็ก
นี่ระหว่างเดินไปต่อเครื่องนะคะ รอบสุดท้ายของวันแล้ว เย้นะคะ และสายการบินที่เราเลือกใช้บริการนะคะ ท่านแทน อินเตอร์คาริเบียนค่ะ ซึ่งเป็นเที่ยวบินที่เราไม่อาจหลีกเลี่ยงได้นะคะ เพราะว่านะก็โชคดีมากแล้วนะคะ ที่เขามีให้เรานะคะ เพราะว่าเราจะบินไปยังเกาะเล็กๆนะคะ แล้วก็ผู้โดยสารก็เล็กตามไปด้วยไม่เยอะนะคะ นี่ข้างในก็แทบจะนั่งตักกันได้เลยนะคะ ใกล้ชิดกันมากนะคะ แต่ก็ดีขอบคุณที่มีเที่ยวบินให้เราตอน ดึกขนาดนี้นะคะ นี่แล้วก็ขอบคุณผู้ ร่วมนะคะร่วมเดินทางผู้ร่วม <laughs> เขาเรียกว่าอะไรอะ ผู้ร่วมอุดมการณ์นะคะ สามีของอีฉันเองนะคะ แล้วก็จากนั้นเทรมนะคะเราก็บินมาถึงแล้วทุกคนนะคะเมื่อคืนนี้นะคะ และเช้านี้ที่ British Virgin Island นะคะ แล้วก็ได้มาสูดอากาศบริสุทธิ์ที่มารีนานะคะ นี่ที่นี่ก็คือก็รู้สึกว่าเมื่อวานเรายังหนาวแบบ จะแข็งอยู่เลยนะคะ ส่วนวันนี้ก็คือเราก็ได้รับอากาศดีๆบริสุทธิ์สดชื่นได้ยินเสียงคลื่นทะเลกระทบฝั่งนะคะ ได้ เห็น
ฮัลโหล
พระอาทิตย์ขึ้นนะคะสวยงามแล้วก็มีแขกน่ารักน่ารักมาต้อนรับนะสี่ขาหูตกหางดุกดิกดุกดิกอยู่ตรงนั้นเองรู้สึกเป็นมิตรมากนะคะ
ฮัลโหล ชื่ออะไรอะเราอะ ชื่ออะไร ชื่ออะไรคะ ชื่ออะไรอะ
นะนี่แหละค่ะ ก็อากาศเหมือนประเทศไทยเปียบเลยนะคะ
ฮัลโหล
ก็เดี๋ยวคลิปหน้าบินก็จะมาแชร์สถานที่ต่างๆของหมู่เกาะแห่งนี้นะคะว่า BVI นี่มีอะไร น่าเที่ยวบ้าง มีอะไรน่าสนใจหรือมีอะไรเหมือนประเทศไทยบ้างนะคะ ติดตามกันด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่กดไลค์กดแชร์กดแบ่งปันและติดตามค่ะ ขอบคุณ